เวลาที่เห็นหน้าน้องๆสองตัวนี้นะคะ พี่น้องที่ติดตามผู้กองอยู่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยคงจะคิดเหมือนผู้กองนะคะว่าโลกนี้มันช่างสดชื่น แล้วก็ดูน่ารักไร้เดียงสา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขไปกับน้องๆสองตัวนี้นะคะ แล้วก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ หนึ่งเดือนกว่าๆผ่านไปเนี่ยก็เริ่มวิ่งกันทั่วห้องแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้กินอาหารอะไรนะคะ ก็ให้กินนมของแม่ปิดจ็อบอย่างเดียว ตอนนี้บำรุงแม่ปิดจ็อบมากกว่า แม่ปิดจ็อบเนี่ยก็เดินอยู่ใกล้ๆแหละนะคะ แล้วก็ยังมีความหวงความห่วงลูกน้อยของเขาเหมือนเดิมนะคะ ก็เริ่มซนแล้ววิ่งรอบห้องเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้องหาของเล่นให้แล้ว แล้วก็บางทีเนี่ยก็เริ่มกัดแทะนู่นนั่นนี่นะคะ ฟันเนี่ยก็แหลมๆคมๆ ฟันเล็กๆเนี่ยคมมากนะคะ บางทีเล่นกันเนี่ยเล็บก็ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกัน อาจจะมีเห็นแผลที่จมูกนิดนึงนะคะ อ่า จริงๆแล้วผู้กองเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าตัดเล็บเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายังเล็กมาก แล้วเวลาที่จะตัดเนี่ยเขาจะดุกดิกดุกดิกนะคะ ก็กลัวว่าจะได้เลือดกัน แล้วก็เล่นกันอยู่สองตัวนี่นะ <laughs> เพราะมีกันอยู่สองตัว แล้วก็พยายามจะไปเกาะประตูกระจกเพื่อจะออกไปหาคุณลุงคุณป้าข้างนอกแล้วนะคะ ก็มีความสุขตามภาษาน้องแมวของเขาเนี่ย เราเป็นผู้ดูผู้ชมนะคะ ก็พลอยมีความสุขไปกับลูกน้อยสองตัวของแม่ปิดจ็อบกับน้องก้านมะยมนะคะ พ่อแม่เนี่ยก็คุณพ่อเนี่ยก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันว่า อ่ารู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยมีลูกน้อยสองตัวนะคะ แต่บางทีเนี่ยชอบมานั่งแอบมองข้างๆกระจกนะคะ เนี่ยพ่อเขานอนตากแดดอยู่ <laughs> อาบแดดอยู่หน้าบ้านนะคะ ยามเช้าแบบนี้นะคะ พ่อเขาก็สบายดีนะคะ หลังจากที่หายป่วยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้เวลาร่วมสองเดือนนะคะ สำหรับน้องก้านมะยมที่ป่วยด้วยโรคหัดแล้วก็โรคหวัดนะคะ ส่วนตัวที่เป็นห่วงอยู่ตอนนี้คือน้องเลนะคะ แล้วเดี๋ยวผู้กองเนี่ยจะไปเยี่ยมน้องเลทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เอาผ้าห่มของแม่โดโซกับน้องโตโร่เนี่ยไปห่มให้น้องเลนะคะ ก็จะบอกแม่โดโซ
แม่โดโซกับโตโร่ฟังแม่นะ แม่จะเอาผ้าห่มผืนนี้นะ ไปส่งให้น้องเล น้องเลไม่สบาย นะ น้องเล ถ้าได้กลิ่นแม่โดโซกับได้กลิ่นของโตโร่เนี่ย น้องเลจะได้มีความสุข น้องเลจะได้รู้สึกเหมือนว่าได้อยู่กับแม่ ได้อยู่กับพี่โตโร่นะ เข้าใจที่แม่พูดใช่ไหม น้องเลจะได้หายไวๆ น้องเลจะได้กลับบ้านเร็วๆนะลูก เดี๋ยวแม่จะเอาผ้าห่มผืนนี้ไปส่งให้น้องเลนะ เข้าใจที่แม่พูดนะ
หลังจากที่ได้ผ้าห่มนะคะ มีกลิ่นของแม่โดโซกับน้องโตโร่แล้วเนี่ย ผู้กองก็จะเดินทางไปแบบนี้นะคะ หลังจากที่ดูแลน้องๆในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินทางไปอาจจะไปถึงน้องเลเนี่ยค่ำหน่อยบางวันนะคะ บางวันก็ไปเร็วบางวันก็ไปดึกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากจะไปเยี่ยมเขาทุกวันนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาไว้ที่โรงพยาบาลแสนไกลตรงนั้นนะคะ
ตาเอ วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ คิดถึงกัน นี่เนี่ยวันนี้แม่มีของมาฝาก ไหนนะไม่อ้อนกับแม่แล้วได้ที่นอนสบายแล้วจับมือกัน ได้ที่นอนสบายแล้วไม่อ้อนเลย เออได้กินแม่แล้วใช่ไหม
พอมีผ้าห่มนะคะก็น่าสงสารทีเดียวพอได้ผ้าห่มแม่โดโซกลิ่นของแม่โดโซกับกลิ่นของน้องโตโร่ซึ่งเป็นแม่โดโซเนี่ยเป็นแม่แล้วก็น้องโตโร่เนี่ยเป็นพี่ชายของน้องเลก็หลับทันทีเลยนะคะคุณหมอก็บอกว่านี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้น้องเนี่ยมีความสุขได้วิธีหนึ่งนะคะก็พยายามเอาผ้าห่มเนี่ยถูๆตัวกับถูๆตัวของน้องโตโร่กับแม่โดโซนะคะแล้วก็เป็นของฝากที่ดีสำหรับน้องเลที่จะได้หลับสบายนะคะแล้วมองวิวออกไปข้างนอกหน้าต่างเนี่ยเขาบางทีเนี่ยผู้กองมาเยี่ยมเขาเนี่ยเขาจะมองนั่งมองวิวเบื่ออยู่แบบนี้นะคะก็สำหรับน้องเลก็ค่อยๆลุ้นกันไปนะคะทีละวันทีละวันคุณหมอก็พยายามที่จะรักษาดูแลอยู่นะคะส่วนสำหรับน้องวาเลนไทน์แกแล้วก็แก๊งลูกแมวถูกทิ้งขยะนะคะก็จะมีน้องอีสเตอร์กับน้องคริสต์มาสที่ผู้กองเล่าไว้ในคลิปเมื่อวานนี้นะคะว่าผลการตัดสินคำพิพากษาของศาลเนี่ยก็คือคนที่เอาน้องสามตัวเนี่ยมาไว้ในโรงรถผู้กองเนี่ยก็ถูก ศาลสั่งพิพากษาจำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาทแล้วก็รอลงอาญาหนึ่งปีนะคะในคลิปที่ผู้กองเล่าไปเมื่อวานนี้นะคะก็มีความคิดเห็นแยกเป็นสองส่วนจะมีแค่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะที่มองว่าแล้วก็แสดงความคิดเห็นมาในคลิปเมื่อวานนี้นะคะว่าเหมือนกับเออเขาเนี่ยก็เป็นคนใจดีนะหวังดีช่วยอยากจะช่วยเหลือแมวนะคะทำไมจะต้องถูกศาลตัดสินแบบนั้นด้วยนะคะแต่ว่า อยากให้มองในมุมของผู้กองนะคะถ้าผู้กองไม่ทำเนี่ย หมาแมวเนี่ยคงจะมากองอยู่เต็มบ้านผู้กองนะคะแล้วก็ภาระที่ผู้กองต้องรับเนี่ยอย่างแก๊งลูกแมวถูกทิ้งขยะสามตัวเนี่ยนะคะถ้าผู้กองเลี้ยงดูเขาเนี่ยแล้วตอนที่เขาเอามาทิ้งเนี่ยผู้กองไม่ได้หลับได้นอนนะคะจะต้องลุกมาป้อนนมเขาสามตัวเนี่ยทุกสองชั่วโมงเพราะว่าเขาไม่มีแม่ดูแลก็คิดแบบยาวๆเนี่ยสามตัวเนี่ยถ้าผู้กองจะต้องรับภาระเลี้ยงเขาไปตลอดชีวิตจนหมดอายุขัยเนี่ยเงินสองล้านบาทเนี่ยผู้กองว่าไม่พอนะคะเพราะว่าบ้านผู้กองก็ไม่ได้เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆนะคะให้กินอาหารดูแลอย่างดีมีที่หลับที่นอนป่วยพาไปรักษานะคะเพราะฉะนั้นต้องเห็นใจผู้กองด้วยนะคะมีแค่หนึ่งความคิดเห็นสองความคิดเห็นเท่านั้นเมื่อวานนี้ที่แสดงความคิดเห็นมาเหมือนว่าประมาณว่าเขาก็จิตใจดีทำไมเขาจะต้องต้องโดนศาลสั่งลงโทษแบบนี้ด้วยแล้วลองมองอีกมุมหนึ่งนะคะบ้านผู้กองเนี่ยเขาเข้ามาในบ้านเลยนะคะเอาลูกแมวสามตัวเนี่ยมาวางแล้วบ้านผู้กองเนี่ยมีลูกสาวด้วยแล้ววันนั้นน้องลูกขึ้นก็กลับมาที่บ้านแล้วถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเข้ามาผู้กองก็เป็นผู้หญิงลูกสาวบ้านผู้กองก็มีลูกสาวแล้วถ้ามันเกิดเหตุอย่างอื่นขึ้นอีกนะคะอ่าแล้วก็สมมติว่าเขาไม่ได้เอาแมวสามตัวมาวางไว้ในโรงรถเปิดประตูบ้านเข้าไปเปิดกรงแมวเข้าไปเอาแมวสามตัวนี้ไปวางแล้วก็แมวในบ้านเนี่ยหลุดออกมาหรืออะไรเนี่ยมันมันเรื่องใหญ่มากนะคะสำหรับผู้กองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานผู้กองก็เลยตอบความคิดเห็นนั้นไว้ <laughs> ไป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 แบบขำๆนะคะว่าขอที่อยู่ด้วยนะคะวันหลังถ้ามีใครเนี่ยเอาแมวมาปล่อยที่บ้านผู้กองอีกเนี่ยผู้กองจะเอาไปยกให้เขานะคะ <laughs> จะได้รับรู้ถึงจิตใจผู้กองบ้างว่าที่ที่ผู้กองต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำไมผู้กองถึงต้องแจ้งความทำไมผู้กองถึงต้องดำเนินคดีเพื่อป้องกันตัวเองแบบนี้นะคะก็เล่าให้ฟังขำๆนะคะหลายๆท่านเนี่ย มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าใจผู้กองนะคะว่าที่เหตุผลที่ผู้กองทำเนี่ยเพราะอะไรนะคะแล้วผู้กองคิดว่าคำตัดสินของศาลเนี่ย เป็นธรรมแล้วนะคะซึ่งถามว่าเขาได้มาช่วยค่าใช้จ่ายผู้กองไหมในการเลี้ยงน้องลูกแมวสามตัวเนี่ยก็คือน้องอีสเตอร์น้องคริสต์มาสวาเลนไทน์เขาก็ไม่เคยมาช่วยอะไรนะคะถ้าเขามีจิตใจเมตตาจริงเนี่ยทำไมเขาไม่รับไปเลี้ยงเองนะคะทำไมเอาผลักผลักภาระตรงนี้มาให้ผู้กองจริงๆเรื่องนี้ถ้าผู้กองไม่รับรู้ไม่รู้ไม่เห็นผู้กองก็ไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมคะก็ไม่ต้องมาพะวงห่วงน้องอีสเตอร์น้องวาเลนไทน์น้องคริสต์มาสตรงนี้นะคะแต่พอรับรู้แล้วเนี่ยผู้กองก็ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเขาอยู่แล้วนะคะแล้วผู้กองจะพูดอยู่เสมอว่าถึงแม้ว่าผู้กองเนี่ยจะใจดีแค่ไหนจะเมตตากับหมาจรแมวจรแค่ไหนนะผู้กองไม่สามารถรับภาระน้องแมวจรน้องหมาจรได้ทั้งประเทศไทยหรือว่าทั้งโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับภาระน้องๆทั้งสามตัวมาเนี่ยผู้กองคิดว่าผู้กองทำดีที่สุดแล้วนะคะแล้วการที่ผู้กองแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยเป็นการป้องกันตัวผู้กองนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยใครอยากจะเอาหมาเอาแมวเข้ามาวางในบ้านผู้กองก็ได้เหรอคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันมีแค่หนึ่งความคิดเห็นสองความคิดเห็นเท่านั้นแหละค่ะแต่ว่าโอเคคือเขาอาจจะไม่เข้าใจตรงนั้นก็ลองดูนะคะ <laughs> ใครใครที่ไม่เห็นด้วยหรืออะไรเนี่ยแจ้งที่อยู่ไว้นะคะถ้าวันหลังเนี่ยมีใครเอาน้องหมาน้องแมวมาปล่อยเนี่ยจะเอาไปฝากให้เลี้ยงบ้างบ้างนะคะจะได้เข้าใจผู้กองในวันนี้นะคะมาดูอย่างเช่นน้องโตโร่เนี่ยผู้กองรับเขามาเนี่ยนะคะแล้วช่วงที่เขาตาจะบอดเนี่ยนะคะผู้กองก่อนหน้านั้นน่ะหลายๆท่านจะเห็นเลยว่าผู้กองเนี่ยวิ่งเที่ยวไปเที่ยวมาพาน้องโตโร่เนี่ยเพื่อไปพยายามที่จะทำให้ดวงตาเขากลับมามองเห็นเนี่ยซึ่งตรงนั้นคือค่าใช้จ่ายหมดเรียกว่าหมดกันหลักแสนทีเดียวเลยนะคะในการเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยซึ่ง ช่องผู้กองเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นอยู่แล้วผู้กองไม่เคยเปิดบัญชีขอรับบริจาคเงินจากใครนะคะแล้วก็ ในช่วงที่น้องโตโร่เนี่ย ตา ต้องเที่ยวหาหมอเนี่ยนะคะหลายท่านบอกผู้กองมาว่าเปิดบัญชีรับบริจาคเถอะอยากช่วยอยากทำบุญนะคะซึ่งก็มีหลายๆท่านบางท่านที่โทรติดต่อผู้กองมาแล้วช่วยเหลือเนี่ยผู้กองก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็มีความจำเป็นนะคะจะต้องมาเล่ามาอธิบายให้ฟังกันนะคะเพราะว่าถ้าใครไม่โดนแบบผู้กองเนี่ยก็จะไม่ทราบนะคะเพราะว่าการเลี้ยงน้องแมวหนึ่งตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายมหาศาลนะคะกว่าเขาจะหมดอายุขัยและผู้กองไม่ได้เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆผู้กองเลี้ยงเหมือนลูกคนหนึ่งในบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักล้านแน่นอนกว่าจะหมดอายุขัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้กองก็พยายามเบรกตัวเองอยู่ว่าจะต้องเราจะต้องทำเท่าที่เราไหวนะคะคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวผู้กองยินดีรับเลยนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะมีที่อยู่ของผู้กองอยู่แล้วก็สามารถส่งอาหารมาให้น้องหมาจรในบ่อทรายนับร้อยชีวิตที่รอคอยอาหารอยู่นะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
ร้อยล้านอ่ะร้อยล้านเล่นปะ เล่นไหม เล่นเนี่ย ลืมตาสวยๆดิ ลืมตาสวย สวยสวย ได้ไหม ไม่ยอม เอาไงเอามาช่วยเอาช่วยโอ้ช่วยช่วยอืบอ่ะปล่อยมือปล่อยมือ มือกันปล่อยมือกันปล่อยกันบอกปล่อยนะ อย่าพลอย เออ ไข่เอ่ย ไหน ไหนมาดูดิ ขึ้นมาอ่ะไป โชว์ โชว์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 ขึ้นลง ว้าวไง ต้องทำหวาน